สวัสดีครับ ช่องคนจะเที่ยวนะครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมาทำกระเทียมดองนะครับผมวันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะครับ เรียนรู้ถูกๆผิดๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับเราได้พอดีว่าเราซื้อหัวกระเทียมสดมานะครับ ซื้อต้นซื้อหัวเข้ามานะครับ ก็เลยมันเหลือนะครับ ทานไม่ทันนะครับ ก็จะลองทำกระเทียมดองดูนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาเอาเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เอารากเขาออกนะครับผม เอารากเขาออกแล้วก็ปอกเปลือกข้างนอกตรงนี้นะครับ ออกหน่อยนึงนะครับผม หลังจากปอกเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับผม แล้วเราก็จะปอกอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดหัวกระเทียมสดที่เรามีนะครับผม จะปอกไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ แล้วก็มีเหลืออยู่แค่นี้นะครับผมเราจะทำไว้ทานนะครับ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่นะครับผมตอนนี้เราก็ปอกเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนได้แค่นี้นะครับ เป็นกระเทียมสดนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าเครื่องปรุงของเขามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวค่อยตามไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนอุปกรณ์เครื่องปรุงที่เราจะใส่นะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับ มีหัวกระเทียมสดนะครับผม อันนี้คือน้ำส้มสายชู1ส่วน น้ำตาล1ส่วนนะครับ แล้วก็เกลือ2ช้อนโต๊ะนะครับผม แล้วก็น้ำเปล่านะครับผม เราจะเอาทุกอย่างนะครับไปต้มรวมกันนะครับทุกคน แล้วจะเอามาดองนะครับ เดี๋ยวจะรอดูต่อไปนะครับผมแล้วลืมไม่ได้เลยนะครับ นี่กระปุกนะครับ โถเอาไว้ดองนะครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำกันนะครับผมก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ1ส่วนนี่นะครับผมน้ำตาลทราย1ส่วนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มสายชูนะครับ1ส่วน แล้วก็จะเป็นเกลือนะครับ2ช้อนโต๊ะนะครับทุกคน แล้วเราจะตั้งไฟนะครับ ให้ทุกอย่างละลายเข้ากันนะครับผม นี่นะครับ ก็จะคนให้มันละลายเข้ากันนะครับ จนน้ำเดือดเลยนะครับทุกคน แล้วเราก็จะ เอาลงมานะครับ พักให้น้ำเย็นนะครับ แล้วก็ ไปเทใส่ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เราก็พักให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ ผมก็จะเอาใส่กระปุกกันนะครับทุกคน นี่นะครับผม เราจะจับใส่กระปุกให้หมดเลยนะครับ อันนี้กระปุกหนึ่งน่าจะพอ นะครับผม ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะหมดเลยนะครับผม นะครับ อันนี้มือเราล้างแล้วนะครับ ทุกคนทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำทานเองนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปเราก็แค่รอให้ น้ำที่เรา ไปต้มอยู่นะครับ ให้เขา ละลายเข้ากัน แล้วก็พักน้ำให้เย็นแล้วค่อยมาเท หมักดองไว้นะครับผม ครับ อันนี้หลังจากที่เรา ต้ม น้ำเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะได้น้ำสี ออกน้ำตาลทองๆแบบนี้นะครับ ทุกคน นี่นะครับผม ได้สีน้ำตาลทองๆแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาตัวน้ำ ที่เราต้มแล้วนะครับ ไปเทใส่กับ กระเทียมสดของเรานะครับผม นี่นะครับผม เทใส่ให้เต็มเลยนะครับ ให้ท่วมเลยนะครับทุกคน นี่นะครับผม นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับทุกคน เพราะน้ำเราเย็นแล้วนะครับผม เราจะเก็บอย่างนี้นะครับ ไว้เป็นเวลา 20-30 วันนะครับ ถึงจะเอาออกมาทานได้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนจะเที่ยวด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ชมอีก สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม